อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อติดตามคลิปใหม่ก่อนใครนะครับ
ความเดิมแมปที่แล้วอี
แล้วมันกลิ้งไปเรื่อยๆนี่คืออะไรเดี๋ยวนะมันจะกลิ้งไปถึงไหนกันแน่เนี่ย speed สิกลิ้งเรื่อยๆจริงป่ะกลิ้งเรื่อยๆเลยนี่ก็ออกไปเรื่อยๆกลิ้งไปเรื่อยๆเลยจ้าน้ำผลไม้ของเราปั่นลงไปปั่นลงไปปั่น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  โอ้โห กองแบบไปไหนไม่ได้แล้ว
และความฮาก็ยังคงดำเนินต่อไป
โอเคเอาเลยนะครับสวัสดีผมครับเพราะว่าผม newzkung game Yandere Simulator นะครับผมวันนี้ก็อยู่กับอัปเดตวันที่ 15 เมษายน 2560 นั่นเองนะครับผมซึ่งสำหรับ part นี้ก็ขอสั้นๆง่ายๆแล้วกันนะเนื่องจากว่าเป็น part ที่อัปเดตน้อยมากๆส่วนที่เพิ่มเติมเข้ามามีแค่ Easter egg ที่เกี่ยวข้องกับอันธพาลนะครับผมเลยคิดว่าจะ พูดข้ามๆไปส่วนนั้นเลยแล้วกันนะแล้วก็พาดูส่วนที่มาใหม่ที่ผมอาจจะยังไม่ได้ review พูดถึงหลายๆส่วนนะผมเพราะว่าผมก็คิดว่ามันไม่ค่อยมีอะไรพูดกันเลยไม่ได้ทำการตามอัปเดตทุกอัปเดตนะครับผมก็อัปเดตเฉพาะอันที่มีอะไรน่าสนใจถึงจะมาตามนะครับผม อันนี้หลายๆคนน่าจะเห็นบางส่วนจากคลิปที่ผมทำไอ้แปลนะแปลของล่าสุดของ Yandere Simulator ช่วงนี้จะเล่นบ่อยเนื่องจากว่าเจอ mod เยอะ <laughs> เจอ mod เยอะมากที่อยากเล่นนะก็ แม้แต่การแปลคลิปก็อยากแปลด้วยบางอันก็อยากแปลอัปเดตมาพอดีที่มีน่าสนใจก็เลยเล่นสรุปก็คือว่าอาทิตย์นี้ได้มี 4-5 คลิปเกี่ยวกับ Yandere Simulator ก็เยอะจุใจพอดีได้นะผมโอเคเราจะมาดักรออันธพาลกันนะแล้วก็กดปุ่มตอนที่ทำให้เกิด Easter egg ได้แล้วกันนะผมก็ผมจริงๆผมไปลองดูคนที่ทำได้แล้วแหละคือผมก็รู้ก่อนนะรู้ก่อนบางคนแล้วก็บางคนที่ทำคลิปอย่างเช่นคุณคอฟสกอตคุณบิจูไมที่ทำคลิป reaction ว่าไม่ใช่ reaction สิเป็นการพยายามทำไม่ได้จนได้อะก็พยายามแบบนานมากแล้วก็ดูนับถือพวกเขานะแล้วก็ตลกดีนะผมแต่ก็ผมรู้สึกว่าผมรู้มากกว่าเขานิดหน่อยบางทีไปรู้ข้อมูลเพิ่มเติมมาอีกนิดหน่อยว่าไม่ใช่แค่ Easter egg ก็จบแค่นั้นมีบางอย่างที่สามารถทำได้นอกจากนั้นด้วยนะครับผมซึ่งอยู่ในห้องนี้นะก่อนอื่นผมขออนุญาตไปดู accessory ใหม่ก่อนนะมันจะมี accessory นึงที่กดปุ่มนะ โอนะผมแล้วก็อยู่ในท้ายๆเลยที่ผมไม่เคยพิวให้ดูก็อันนี้นะผมอันนี้ปีกนี่นะนี่คือปีกของนางฟ้านี่เองนี่เหมาะกับยันจังมากเลย ยันจังคือนางฟ้าน่ารักน่ารักนะครับผมปีกใหญ่มากโอเคที่ผมจะมาพาดูคือเจ้าสิ่งนี้ที่เพิ่มมาใหม่ก็คือส่วนของ change persona ที่ผมเคยเล่นแล้วแหละแต่ตอนนั้นน่ะมันมีแค่ไม่กี่ท่านะผมมีแค่ท่านี้ท่าเซ็กซี่อะไรอย่างนี้แล้วก็มีท่านี้ท่าแอนนิดนึงอะไรอย่างนี้ท่าแอปแบลใสๆท่าเบ่งเบ่งยืนเบ่งเบ่งแล้วก็ท่าปวดอึแล้วผมมีแค่นี้นะผมแล้วกลับไปท่าปกตินะผมแต่ตอนนี้มีมากกว่านี้แล้วมีท่านี้ด้วยมีท่าเอามือล้วงกระเป๋าให้ดูแบบเก่าๆนิดนึงหรือว่าปวดขี้อาจจะแบบแอคท่าว่าไม่ได้ปวดขี้แล้วตอนนี้ต้องเอามือกันก้นไม่ผุดมันจะออกมาอะไรอย่างนี้ถุยแล้วก็มีท่านี้ด้วยท่าแอบคิดคำนึงนะเฝ้ามองรุ่นพี่จะรักเราไหมนะรุ่นพี่จ๋า รุ่นพี่ไม่อยู่ แล้วก็มีท่าสารภาพรักหรือท่าแอบเขินอะไรอย่างนี้นะผม รวมถึงท่านี้อันนี้ท่าปกติโอเคมีแค่นี้นะผมซึ่งมีแค่เพิ่มมาประมาณ3ท่าแต่ว่าถ้าเกิดเราไป activate easter egg ที่ผมจะเกิดขึ้นต่อไปเนี่ยจะมีท่าเพิ่มมาอีกท่าหนึ่งนะครับผมนั่นเองนะ โอเคจะไปรอกันนะตอนนี้ 7:15 แล้วใกล้เวลาที่อันธพาลจะโผล่มาแล้วนะครับผมก็พอดีเป๊ะ นั่นแหละกลับเวลาพอดีนะผมมาเราจะใช้ปีกนี่แหละในการ อัญเชิญพวกเขามานะผม <laughs> โอเควิธีการที่ง่ายๆในการกดคือมันมีวิธีเดียวในการทำให้ activate easter egg นี้นะผมก็คือกด space bar รัวๆนะผม เนี่ยรัวๆๆๆๆแล้วแป๊บนึงมันจะขึ้นอย่างนี้นะก็คือเป็นอันธพาลมันทำท่าเต้นบางอย่างกันซึ่งผมไม่รู้ท่ากันแน่นะ ถ้าใครอยากลองทำเองดูก็ทำนั้นที่ผมว่าแหละนะไปโหลดตัวอัปเดตล่าสุดนะผมอัปเดตวันที่15เมษายนหรือใหม่กว่านี้ก็น่าจะได้นะผมก็มาลองกด space bar ตรงนี้แหละตรงหน้าอันธพาลรัวๆก็จะได้อย่างที่เห็นนะผมมาทำคลิปประกอบเพลงหรือว่าทำอะไรฮาๆมาลองถ่ายมุมที่เราต้องการก็ได้อย่างที่เห็นนี้นะอันธพาลก็จะมาใส่หน้ากากสวมหมวกที่เห็นนะผมแค่ทรงกะโหลกแล้วก็เต้นท่าประหลาดๆที่เห็นนี้นะครับผมซึ่งไม่รู้ท่ากันแน่นะต่อยนู่นนี่นั่นเต้นรำกับเพลงเนี่ย เช่นเดียวกันกับเราผู้ชายก็เช่นกันนะผมเขาก็มาทำท่าพวกนี้เช่นกันแต่ถ้าเกิดเราพุ่งหาพวกเขาก็ผลักอยู่ดีนะโดนผลักอยู่ดีนะผมแล้วเขามาเต้นต่อ <laughs> นี่แหละครับผมคือสิ่งที่อยู่ในตอนท้ายปกของไอ้คลิปแปลที่ผมมาทำแล้วก็ใส่ไว้แล้วก็ถ้าเกิดผมเอามีดมาอาวุธมาก็เขาจะเห็นอยู่ดีนะผมเราไปหยิบดัมเบลนะ โอเคให้ดูคร่าวๆก่อนนะผมว่าจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้างถ้าเกิดเราทำนู่นทำนี่นะ จะได้รู้แล้วก็มาเพิ่มลองเองอะไรอย่างนี้นะผมถ้าเกิดเราเดินชนก็ตายเหมือนกันนะโดนตีหัวตายเหมือนกัน ซึ่ง sound จะหายไปถ้าเกิดเราเดินห่างๆนะแต่ sound จะอยู่ใกล้ๆถ้าเกิดเราเดินมาใกล้ ถ้าเกิดพอเรามาใกล้ปั๊บโดยที่ถืออาวุธอยู่ก็จะทำท่าเหมือนกับจะตีเรานะผมเราไม่ได้ถืออาวุธสมัยเราแค่ถือดัมเบลมาโทรศัพท์อะไรเงี้ย ฮัลโหลฮัลโหลมุชิมุชิ ไอ้โทรศัพท์รุ่นใหม่นะโนเกียไงโนเกียฮัลโหลฮัลโหลทุกคนมีแต่คนทำท่าเหมือนจะ <laughs> ทำท่าสักอย่างหนึ่งนะไม่รู้ทำท่าอะไร วางมือลงไปปล่อยมือลงไปอ่ะเฮ้อผ่อนคลายลงแล้วปั๊บก็กลับมาเต้นต่อ ผู้หญิงก็เช่นกันนะเฮ้ วีโดนตี งอกไม้มาเฉยนะเมื่อกี้ตอนทำท่าถือไม่มีไม้นะ โอเคเดี๋ยวผมรออันธพาลให้เกิดใหม่แล้วก็ค่อยไปปลดล็อกอีกรอบหนึ่งนั้นเนื่องจากว่าต้องรอเวลาอีกทีนึงถ้าเกิดเราตายมันจะไม่ activate ต่อไปในขั้นตอนต่อไปนะก็เลยต้องรอตามเวลานะครับผมก่อนอื่นก็ขอแวะอนุญาตแวะมาห้อง martial art club หรือห้องชมรมต่อสู้นะผมห้องนี้เปลี่ยนไปพอสมควรนะที่เห็นว่ามีการปูเสื่อใหม่สีเขียวมาเป็นแนวออกจีนๆออกศิลปะการต่อสู้ภายในนะผมซึ่งดูดีพอสมควรนะผมว่ามีทั้งที่เขาเรียกว่าอะไร <laughs> ที่ไว้สำหรับฝึกเตะต่อยพวกนี้ของแนวนี้นะครับผมเป็นแท่งไม้ที่มีดิวโดงอกมาตรงนี้เป็นแท่งๆเลย แล้วก็มีเพิ่มความจริงอีกโดยที่แปะโปสเตอร์ด้านข้างที่เป็นรูปสัตว์พร้อมกับข้อความที่เขียนว่า Tiger อะไรอย่างงี้มั้งซากุระอะไรอย่างงี้มั้งให้เดานะ <laughs> นี่ผมไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไรกันแน่เสือกับต้นซากุระนะผมไปทั่วทั้งห้อง แล้วก็คือมีการวางของเพิ่มเติมแล้วให้ดูเหมาะสมกับชมรมนี้มากขึ้นนะผมต้นไม้อะไรอย่างงี้ผมเพิ่มสีแบบเข้าชุดกันเสือทาทามิด้วยที่แบบถ้าเกิดเปิดมาแล้วก็เอามาสลับที่กันก็จะสลับที่ได้ นึกถึงเรื่องโคนันเลย นี่นะผมแล้วก็มีเป็นผ้ารองไหมหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่เท่าที่ดูก็คือบรรยากาศโดยรวมห้องนี้ดูสุขุมนุ่มลึกแล้วก็ดูมีความ martial art มากขึ้นโอเคผมมาลองอันธพาลต่อนะผมแล้วก็ ทำ Easter egg ใหม่รอบนึงนะแล้วผมจะไปกลับไปที่ห้องที่มีเต่าไปห้องดนตรีนะแล้วก็ปรับ persona ใหม่ทีนึงให้ดูว่ามีอะไรเพิ่มเติมเข้ามานะผม ไปโอเคเรียบร้อยนะ activate เรียบร้อยแล้วถึงจะไปที่ห้องเมื่อกี้นี้ได้นะแล้วก็กดใหม่จะเจอท่าใหม่ท่าหนึ่งตรงนี้นะผมไปที่หน้ากระจกเหมือนเดิมนะแล้วก็ทำการเรียนรู้ท่าที่เมื่อกี้เรารู้มานะครับผม อึ๊บ หนึ่งสองสามนี่โอเคเราได้ท่าใหม่แล้วผมในการทำท่าเมื่อเรายืนนิ่งๆปั๊บเราทำท่าเหมือนกับว่าเต้นรำไปถึงแม้จะไม่มีเพลงก็ตามแต่ก็เต้นรำไปตามจังหวะนะครับผมขออนุญาตใส่ปีกนะโอเคมาแล้วนะผมยังในป่องจันทร์พร้อมปีกแสนสวยงามสีขาวสวยใสของเขานะครับผมเราจะไปเต้นรำกับพวกเขากันดีกว่านะครับผมไป โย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 มาเต้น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 กัน มาตั้งกล้องแล้วก็มาเต้นกันนะครับผมโอเคอึ๊บแต่คนนี้ สงสัยว่าตั้งกล้องไงก็ <laughs> ยังไงนะเดี๋ยวนะชอบลืมว่ะคลิกขวานะผมการยื่นกล้องออกมาก่อนเสร็จแล้วกด อันนี้ control เป็นการถ่ายรูปนะคลิกซ้ายถ่ายรูปนะผมกด alternate ในการ alternate ทีนึงตอนนี้คลิกขวาค้างไว้จะเป็นการตั้งกล้องนะผมแล้วก็ปล่อยได้เลยมันก็จะสามารถจะตั้งกล้องได้ทันทีนะผมอันนี้คนถามมาเยอะแล้วก็ผมไม่รู้ตอบไงดี ไม่ <laughs> รู้ตอบไงคือพอบางทีมันจะลืมมันจะชอบไปเองคือบางทีผมจะจำได้จาก ความเคยชินนะผมเลยจำไม่ได้ว่ากดปุ่มอะไรกันแน่นะผมต้องมาเล่นก่อนถึงจำได้บางทีก็ผิดก็ขออภัยนะที่นี้นะผมก็ได้เห็นนะว่าเป็นการมาทำท่าสักอย่างหนึ่ง <laughs> ตั้งชื่อท่าไว้ดี ลักษณะของท่าคือเริ่มจากฮุกซ้ายฮุกขวาก่อนนะผมแล้วก็ ไงนะฮุกซ้ายฮุกขวาแล้วก็มาฮุกกลางแล้วก็เปิดเผยนะผมคล้ายๆพวกท่าแนวเฮ้ยใครเคยเรียนมหาลัยเรียนมัธยมนี่แหละอาจจะเคยมีกีฬาสีอ่ะคล้ายๆท่าพวกลีดอ่ะเขาเรียกนะลีดพร้อมลีดพร้อม3 4ฮึบฮึบฮึบไอ้พวกนี้นะครับผมถ้าเกิดมีดนตรีประกอบของเพลงลีดอะไรที่เขาเหมาะสมก็สามารถจะมาใส่ประกอบได้นะครับผม ไม่แน่ใจว่าเขาเห็นคลิปที่ผมทำเป็นไอ้นั่นไอ้ Shooting Star ที่มาเต้นกันอ่ะไม่รู้ตอนนี้แก้ bug ยังนะครับผมว่าจะไปลองดูเหมือนกัน โอเคไหนๆก็ไหนๆแล้วผมว่าจะลองเอา Easter egg ของตอนที่ทำ Shooting Star ที่เป็น Bad Romance นะผมเข้าผสมกับไอ้ท่าเต้นนี้กันดีกว่านะจะดูถ้าเกิดเราปรับนั้นจะเป็นไงกันแน่โดยการกด Easter egg และกด J นะผมมาโอเค sound ขึ้นอยู่ อู้หู หู เฮ้ย เฮ้ยเท่ นะผมขออนุญาตกันนะผมขออีกรอบหนึ่งนะ โอเคเอาใหม่นะเมื่อกี้ผมยังเผลอกดลืมกดไอ้นั่นไหนกดให้มันไม่มีลิขสิทธิ์เพลงนะผมโอเคมาเอาใหม่คือตอนที่เราสับหน้าจอเมื่อเราหันหน้ามันแบบเป็นอนิเมะอะนึกบอกแอนิเมชันอะ เฮ้ยเท่อะอันนี้คือตั้งใจปะเนี่ย ตั้งใจใช่ไหมมันเปลี่ยนไปเดี๋ยวสังเกตดูรอบๆตัวเรามันจะรวบเบลอๆขึ้นมาเฮ้ยเท่ๆเท่มากนะสมมติเราเปลี่ยนฉากนะเปลี่ยนฉากนะอึ๊บอึ๊บอึ๊บอย่างเงี้ย เฮ้ยเท่โคตรโอเคตอนนี้เราเป็นท่านี้นะผมกลับเปลี่ยนท่าเดิมนะผมจะได้ไหมวะน่าได้นะเป็นท่าต่อยเหมือนเดิม มาใช้ persona ใหม่นะผม เอาไม่ได้เหรอโอ้ไม่ได้แล้วอ่ะเสียดายถ้าเกิดอยู่ท่าเมื่อกี้นี้มันคล้ายๆการสอนเต้นนะจะฮามากเลยโอเคผมจะลองกันนะว่า Easter egg เนี่ยมันมีการปรับเปลี่ยนให้มันดูแบบว่าหาย bug หรือยังหรือว่ายังคง bug เหมือนเดิมหรือเปล่าคือ bug ใช่ไหมเวลาที่เราเดินไปใกล้ๆแล้วมันเกิดการเต้นอ่ะ bug ใช่ปะลองดูนะ น่าจะ bug นะผมเพราะนี้มันหายแล้ว <laughs> หายแล้วอ่ะเอ้าไม่หายไม่หายหาย bug เอ้า โอเค คือยังมีอาการ bug อยู่เหมือนเดิมนะตั้งใจหรือเปล่าไม่แน่ใจ โอเค เราต้องเดินชนไปเลยนะถ้าเกิดผมต่อยมันจะมีปัญหาเรื่องการ bug นะผมโอเคไม่หายสุดคือไม่หายนะรุ่นพี่เนาะรุ่นพี่เนาะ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 ก็ไม่หายกันหมด <laughs> ยังคงเต้นเหมือนเดิม อะไรอะจ๊ะมาต่อยกันดีกว่ารุ่นพี่จ้ะ <laughs> รุ่นพี่ดูอนิเมะการต่อยของเราสิไม่กล้าต่อยเยอะเดี๋ยวโดนโอเคสุดคือยังเหมือนเดิมนะผมไม่รู้ว่ามันตั้งใจให้มันเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะน่าตั้งใจได้ผมเดาน่าตั้งใจแหละนะแล้วทำไมทำท่านี้วะโอเคนี่เพราะว่ากด space bar แน่เลยกด space bar เป็นการปรับท่าเนี่ยของตัวละครนี้นะผมที่ผมเคยลองกดมาเนี่ยใช่ space bar นะผม ปรับให้ทำท่านู้นท่านี้โบกมืออะไรอย่างนี้ได้นี่คือท่าที่เราเคยดูนะในคลิปนึงนะผมก็ดูทีนึงเผื่อใครลืมหรือว่าใครไม่เคยเห็นนี่แหละทำท่าแอปเปิลคือต้องบอกตัวละครนี้ตัวละครที่สีหน้ามันเหมาะกับท่าอย่างเงี้ยสีหน้ามันเหมาะเพราะนั้นคือแบบหน้าแอปเปิลหน้าคล้ายในออกแนวตัวละครเรียกว่าไงเดีย <laughs> เห็นกันหลังแล้วนี่คืออะไรตัวละครที่เหมือนไม่มีพิษภัยอะไรแต่ว่าแอบลายลึกพวกนี้นะผมหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่หน้าเขาแบ๊วจริงนะ แล้วก็เนี่ยมีท่ามงโลกมงเหรอจ้ามงเหรอจ้ามงเหรอมงแล้วมงเหรอมงเหรอ เฮ้ยขอดูก่อนนะถ้าเกิดเราตั้งให้เป็นโหมดนี้จะเป็นไงจะเห็นเป็นเมื่อกี้หรือเปล่าโอเคไม่เห็นนะไม่เห็นเป็น เมื่อกี้คือแบบผมบอกไงเดียคือถ้าเราที่มันหันแบบเนี้ยมันจะแบบตาลาย คือถ้าเกิดหันไปเกินไปผมก็ตาลายเลยเอาจริงผมก็ไม่ค่อยชอบนะมันแค่ดูมันแนวดีเฉยแค่นั้นนะครับผมแล้วก็ มันดูแบบรวดเร็วดีเราสายลมนะผมตอนนี้ทุกคนก็ให้ครบสิให้ครบทุกคนเลย โอเคทุกคนก็มาเต้นรำกันนะที่เคยเต้นนะผม Shooting Star ลิขสิทธิ์ไปแล้วผมก็ไม่กล้าเสี่ยงใช้ <laughs> เพราะนั้นผมก็จะไม่ใช้แล้วกันนะผมโอเคทุกคนก็มาเต้นเต้นกันเหมือนเดิมนะผมอันนี้ก็มาหม่งเหมือนกันเหมือนเดิมโอเคมึนนั่นแหละถ้าเกิดมึนขออภัยนะผมโอเค โอเคเรา reset วันนี้ก่อนนะผมอ๋อเดี๋ยวนะ คนหนึ่งก็ยัง <laughs> รุ่นพี่ก็เดินไปแล้วก็ เราก็ว่าจะฆ่าหรือว่ากะจะต่อยไปเรื่อยๆก่อนรุ่นพี่จะตกใจอะไรอย่างนี้แล้วก็จับเราได้แต่รุ่นพี่ไปแล้ว คนหนึ่งก็ยังคงค้างท่านั้นอยู่ปกติเห็นศพอ่ะนะอุ้ย เดินผ่านเห็นศพอ่ะตอนเนี้ย อ๋อโอเคไม่เห็นละคือต้องถ้าเกิดจะให้หลุดก็คือต้องต่อยปะ โอเคถ้าเกิดต่อยเฉยต่อยให้เขารู้ตัวต่อยให้แบบต่อยให้รู้ว่ามันโอเคเนี่ย เดินเอา เดินไปเลย มองศพเนี่ยกูลินจังนอนเดี๋ยวนี้ กูลินจังไงกูลินจัง คือต่อยให้เขารู้ตัวไงเหมือนกันที่เราเคยต่อยแล้วแบบเคยอนิเมะกันหันมารู้ตัวแล้วก็อ่ะ ฮะ ไม่สนใจคุยไม่ได้เลย โอเคคุยกับใครไม่ได้เลยตอนนี้นะก็ไม่มีใครเห็นศพเลยนะผม เอาเฮ้ยเอากลับมาท่าเดิมเอา <laughs> โอเคสมคือจำท่าเดิมได้นะผมโอเคแล้วเมื่อกี้นี้ผมไม่เอ้าเดี๋ยวเอ้ายังพูดไม่เสร็จเลยอะไรเนี่ยแต่เมื่อกี้ผมไปเผลอกดคุยไงแล้วมันทำให้หลุดจากอนิเมะของการทำท่า act ท่าได้โอเคสุดคือมีท่านี้ด้วยแล้วอย่างนี้ดีกว่าโอเคตั้งกล้องนี้ ตั้งกล้องให้เต้นไหม โอเค ทำภาพปกแป๊บโอเคนี่คือภาพปกใหม่ของเรา <laughs> ดูวุ่นวายนะโอเคสรุปคือเราสามารถจะตั้งท่าได้นะครับผมเหมือนที่เห็นนะเย้ ถ้าเกิดเรากดคุยกับคนนะผมการค้นพบที่ดีเลยนะผม โอเคเนี่ยถ้าเกิดเราทำท่าวิ่งปั๊บมันจะเป็นเหมือนกับ The Flash อะเห็นไหมคือตัวเราเบลอร์อะตัวเราเบลอร์อะโคตรเท่ เนี่ยถ้าเกิดตรงไหนที่มันออกแนวครับที่ไปมันจะออกเบลอร์โคตรเท่เนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าผมหันไปตรงนี้นะเนี่ย background เบลอไปใช่ไหมเนี่ยตรงแล้วมันหายเบลอเนี่ยเท่อะเท่ดูสิฟึบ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 สุดท้ายมีคอมเมนต์บอกว่า พี่นิวหนูเวียนหัวหนูตาลาย ไม่ต้องห่วงพี่ก็ตาลายเหมือนกันจ้ะ โอเคถ้าเกิดสมมติว่าเราจะเอา Easter egg อื่นอย่างเช่นอะไรดีวะ มันก็เยอะนะที่น่าสนใจอ่ะเยอะมากเลยนะแต่ว่าประเด็นคือท่ามันไม่ได้ลิงก์กันกับท่าของไอตัวละครทั่วไปสิมันลิงก์กับแค่ท่าของอันธพาลซึ่งอันธพาลกับตัวเราไม่ได้พิเศษอะไรเพิ่มเติมนะนอกจากที่มีพิเศษเพิ่มเติมก็มีแค่ DK โอเคถ้าเกิด DK ท่าอื่นจะเป็นไงวะ DK ท่าอื่นเดี๋ยวปรับสิ ปรับสิปรับไม่ได้เหรอ DK บอกชอบท่านี้เจ้าท่านี้ ก็เลยเป็นท่านี้เฉยต้องบอกเลยว่ามีกล้ามใหญ่มาก <laughs> กล้ามแขนใหญ่มากโอเคถ้าเป็นชักอะไรอันอื่นได้อันไหนได้บ้างวะแต่ท่านมันก็ไม่มีอะไรปะอันอื่นก็ไม่ค่อยมีอะไรอีโบลาดิ อีโบลามันยัง ท่ามันไม่กลับมาต้องคุยกับบ้าถ้าเกิดคุยอะ คุยก็ไม่ได้วะ ทำไมไม่ท่ากลับมาวะอยากได้ท่ากินเนี่ยขอท่าหน่อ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 ย โอเคมาแล้วนะโอเคมาแล้วเดี๋ยวสิท่าอื่นท่าปวดขี้ท่า คิด <laughs> ตัดจมูกโอ้ยเลือดกำเดาไหลตัดจมูกแป๊บนึงจมูกใหญ่เกินโอเคมาแล้ว เรามาเต้นกันดีกว่านะใครไม่เต้นเราจะฆ่านะมาช่วยอาร์ชเมร่ามาเต้นกันดีกว่านะทุกคนห้องใหม่สวยไหมใช่ไหมล่ะห้องใหม่สวยนะห้องใหม่สวยนะเนาะหัวหน้าแผนกห้องใหม่สวย เต้นกันเถอะทุกคนเต้นกันนะไม่เต้นเราฆ่านะไม่เต้นใช่ไหมเราฆ่าหมดนะ จะตรงตัวเล็กไปเลย โอเคสรุปคือเราสามารถทำได้ถ้าเกิดเรากดสแปมปุ่มเมื่อกี้นี้รัวๆหน่อยนะ ทุกคนเต้นกันหน่อยนะเต้นกันเถอะเต้นกันเถอะนะไม่เต้นเราพังทุกคนตายห่านะจ๊ะ ไม่มีใครเต้นเลยทำไมอ่ะเต้นกันหน่อยเถอะนะเต้นกันหน่อยแล้วพี่เต้นกัน พี่บอก ให้เต้นก่อนได้ไหมไม่ทันได้เต้นเลยโดนจับซะแล้ว โอเคดูท่าลาก ไปไหนจ้าทุกคนไปไหนค่ายหมดเลยเต้นกันดีกว่านะน้องน้องเต้นกันดีกว่าเต้นกันมันดีออกกำลังกายวันละครั้งติดจำสายนะออกกำลังกายกันดีกว่านะทุกคน <laughs> มีใครสนใจเลยเต้นกันสิเต้นกันไม่เต้นเราต่อยนะเต้นเราต่อย โอเคเราลองเปลี่ยนเป็นยันเดเล็กคุงมาดีกว่านะผมโหมดแบดโอเคแล้วก็อย่าลืมใส่ปีกให้ด้วยใส่ปีกให้ด้วย โอเคว่าไปผมยังไม่ลองใส่ accessory ในตัวเลยเป็นไงวะถ้าเกิดใส่ตามเนี่ย โอ้โหนี่คือเทวดาจากไหนกันแน่เนี่ยหล่อสูงเท่ขาวหมวย เซ็กซี่สวย เก๋า ตุ๊ดมากค่ะ โอ้โหเขินเขินเลยมันเขินต่อยกันดีกว่าโอเคมาต่อยกันดีกว่าท่านี้ได้อยู่โอเคก็ที่เห็นนะผมก็ดู แอคท่าไปตามภาษาผู้ใหญ่ผู้ชายก็แอคท่ากันนะโอเค Easter egg อื่นมีอะไรอีกที่เล่นได้ปะอยากรู้ถ้าเกิดเราเอา Easter egg ที่มีปีกผสมกันเป็นไงวะเอาเซโนนะชิโนหมด โอ้โห สองปีกในหนึ่งเดียว โอเคผมเคยทำ bug นั้นได้ปะ bug ที่ผมบินอ่ะกดไงว่าลืม ผมรู้สึกว่าผมจะ <laughs> กดเลขห้าเลขห้าแต่ตอนนี้เลขห้ามันหายไปแล้วไม่ได้แล้วใช่ปะ โถเสียดายอ่ะ โอเคเราทำท่า bug บินแบบกันจังบินได้ที่เคยทำเมื่อสมัยปีโมที่แล้วสมัยสงกรานต์ที่แล้วไม่ได้นะผม เสียใจอ่ะ ก็ ผมไม่มีแล้วผมสำหรับการเล่น mod นี้เอ้ยไม่ใช่ mod นี้ที่ไม่ mod เล่น mod จนกระทั่งลืมไปว่าไม่มี mod แล้วเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ mod นะนี่เป็นอัปเดตเฉยๆสำหรับ patch ล่าสุดนะผมซึ่งจะมีในส่วนของแค่ Easter egg ที่ทำท่านี่แหละ ก็ไปท่าไม่เปลี่ยนเนี่ย <laughs> ท่าหายแล้วต้องไปกดท่าใหม่นะผมโอเคก็ทำท่าใหม่แล้วก็จบ part นี้แค่นี้กันนะผมก็อย่างที่บอกว่าคลิปนี้สั้นๆนะไม่มีอะไรพิเศษมากเท่าไหร่พาดูอัปเดตที่ผมว่าน่าสนใจดีก็พอแล้วจบแค่นั้นนะผม กลับท่าเร็วกลับท่าเร็วกลับท่าเร็วตั้งท่ามาอย่าแอคท่านาน <laughs> ดูปีกดูปีกเข้าไปในกระจกเรียบร้อยแล้ว โอเค1 2 3ไปท่านหนึ่ง โอเคมาแล้วใช่ทิ้งท้ายก่อนไปแล้วกันนะผมที่ดาดฟ้าตรงที่เราเห็นจากคลิปที่แล้วที่ผมทำการแปลที่ผมเซ็นเซอร์ไปเรียบร้อยแล้วเนื่องจากว่ายันเดเระเขาโดนเซ็นเซอร์เรื่องอายุนะผมก็เลยกันให้เผื่อดีกว่านะตรงส่วนนี้นะผมที่เป็นช่องพัดลมในตำนานนี้ ในอนาคตเร็วๆนี้จะมีการฆ่าจากสิ่งนี้เกิดขึ้นโอ้โหทะลุได้ทะลุได้เฉยนี่คืออะไร วะเดี๋ยวฉากนี้คืออะไรกันแน่เนี่ย โอเคก็ต้องได้เห็นในเร็วๆนี้แน่ๆว่าจะมีคนถูกปั่นไปในเครื่องนี้นะครับผมจริงปะล่ะ เราคอยทำเราชมกันได้นะครับผมกับเกม Yandere Simulator ในอนาคตนะครับผมโอเคเจอกันใหม่คราวหน้านะครับผมโอเคซีทำไปไรบายเลือดสาดแน่ๆ